ครับครับมื้อนี้บ่าวสุริยาเดินทางมาตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแก หรือตลาดนัดชมพูบุตรนะครับมื้อนี้บ่าวสุริยาเดินมาสำรวจราคาและก็เข้าไปเบิ่งราคามื้อนี้ว่าสิราคาสิถือสิแพงจังไดนะครับเดี๋ยวบ่าวสุริยากับลูกชายนี่แหละสิย่างเลาะไปเบิ่งราคาควายว่าจะถือจะแพงไดก่อนสิไปเบิ่งนำกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวสุริยาด้วยครับผมมาครับไปเบิ่งนำกันครับผม มาครับผมนี่บ่าวสุริยามาตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกนะครับมื้อนี้เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิย่างไปหาควายตัวงามเนาะครับนี่นี่บ่าวสุริยาเห็นควายแม่ลูกคู่นี้งามงามครับนี่ ลูกหลาหวัดดีลูกหลาหวัดดีครับเป็นจังไดมื้อนี้ลูกหลาได้มาจากโตครับ
ไม้สองตัวจ้ะ
สมาสองโตเอ้าแม่นลูกของโตนี่ติแม่นบ่
แม่นจ้ะ
แม่เฮาผูกครับลูกมัน
ตัวแม่จ้ะ
โตแม่เนาะครับโอ้ลูกของโตใดคืองามแท้เนาะ
ลูกเก่าเจริญจ้ะ
ลูกเก้าเจริญนะครับอ่ะพี่น้องเฮา <coughs> เบิ่งลูกเก้าเจริญก็หน้าตาดีหน้าตางามแข้งขาดีจักเดือนแล้วลูกหลา จักเดือนแล้ว อืมครับ จักเดือนก็ หกเดือน หกเดือนครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่หกเดือนครับควายแม่ลูกเก้าเจริญ นี่แม่ก็สูงครับก้นดีก้นงามครับลูกดีโอ้ครับอ่อนซ้อนนะครับนี่ ควายตัวนี้หน้าตาก็ดีครับ แม่ลูกคู่นี้แม่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบมันบ่นี่ครับร้อยห้าสิบ หน้าตาดีตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อดีเอิกบักข้าวดีตีนเล็บใส่ได้ประกันตำหนิเนาะครับเนาะ ประกันตำหนิครับควายตัวนี้ นี่ครับ เปิดราคาไปเท่าไหร่เนาะครับผม
แปดหมื่นห้าจ้ะ
แปดหมื่นห้านะครับนี่เปิดไปแปดหมื่นห้าลูกนี่ลูกเก้าเจริญเนาะ
แม่นจ้ะ
แข้งขาดีหัวเต้าหกเดือนครับควายตัวนี้ ก้นดีก้นงามสีเหลืองอุ้ยหุยปานทองคำ เปิดไว้ที่ หกหมื่นเท่าไหร่ก็
อะไรคะ
เปิดไว้ราคาเท่าไหร่
แปดหมื่นห้าจ้ะ
โอ้แปดหมื่นห้าครับเปิดไปแปดหมื่นห้าราคาต่อรองกันเนี่ยนะครับเอาพี่น้องทดจิตทนใจผู้ใดอยากได้ควายแม่ลูกคนนี้เพิ่นเปิดไว้ราคาแปดหมื่นห้านะครับเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะถามเบอร์โทรเพิ่นหน่อยนะครับผมเบอร์หยังก็ครับผม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดแปดสี่
เจ็ดแปดสี่
สองหนึ่งหนึ่งเก้าจ้ะ
สองหนึ่งหนึ่งเก้าจากห้อยทางไหนครับผม
ผาเจริญฟาร์มเก้า
ผาเจริญฟาร์มทางอำเภอ
จังหาร
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโชคหมานร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเด้อลูกหลานเด้อสวัสดีครับโชคโชคหมานเด้อลูกเด้อป้าพี่น้องทดจิตทนใจโทษทักเพิ่นมาเด้อครับโทษซาบ่ท่านนี่ครับเพราะว่าควายงามนะครับเพิ่นเปิดไว้ราคาแปดหมื่นห้าแต่ว่าราคาต่อรองกันได้ถืออกถือใจส่งหอดบ้านครับผมป้าครับพี่น้องไปเบิ่งควายตัวต่อไปครับ หลังจากเบิ่งควายงามนะครับแม่ลูกคู่นี้เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิย่างไปเบิ่งควายตัวต่อไปนะครับผม ไปเดี๋ยวบ่าวสุริยาเห็นควายดอนตัวหนึ่งกับควายดำหลายตัวครับเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งก่อนครับผมย่างไปเลาะเบิ่งก่อน ย่างไปหาพี่หาน้องกันครับผม เอาสวัสดีลูกหลาสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเด้อ เอาสวัสดีครับผม
ครับผม
เป็นจังไดห้อยได้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
ของของขาวมาครับมือ
ของขาวมาโอ้ยมันลูกของโตใดคือยังงามอาลาดแท้นอนนี่ไหม
โอ้เพชรครับ
โก้เมืองเพชรเป็นบ่ เนี่ยหน้าตาดีรูปหล่อเอิกบักพร้าวกำลังงามแข้งขาดี ความสูงเท่าไหร่ครับผม
ร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดหมดแล้วครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดนะครับมายางมาเบิ่งทางนี้ครับผมยางมาเบิ่งทางนี้ โอ้ก้นดีก้นงามครับควายตัวนี้จักปีแล้วเนาะครับ
สิบสามเดือนครับ
สิบสามเดือนกับปีหนึ่งเดือนเนาะ
ครับผม
ปีหนึ่งเดือน ลูกโก้เมืองเพชรนี่หน้าตารูปหล่อ ก้นดีก้นงามครับควายตัวนี้ เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าราคานี่ต่อรองกันได้เนาะ
ครับ
ประกันตำหนิบ่ครับผม
ประกันตามนี้ครับ
ประกันตำหนิครับแข้งขาดีครับพี่น้องควายตัวนี้พี่น้องทดจิตสนใจโทรทักเพิ่นมาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะถามเบอร์โทรเพิ่นให้เนาะครับเบอร์หยังก็ครับผม
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ดครับ
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าสามเจ็ดครับ
เจ็ดเก้าสามเจ็ดจากห้อยทางไหนครับผม
ไม่อยากละเอียดครับ
เอาเจ้าเขาจะเดินบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยะตัวครับผมสวัสดีครับส่งส่งมาเด้อครับเด้อ
ครับผม ครับผม
ป้าครับพี่น้องเฮายางเลาะไปเบิ่งควายตัวต่อไปครับผม นี่ครับหลังจากบ่าวสุริยะมาถ่ายควายดอนแล้วเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิไปย่างไปเบิ่งตัวใหญ่ๆงามๆครับไปย่างไปเบิ่งเอาย่ายสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ได้มาจากตัวเนาะครับหมอนี่
กล้วยเพิ่นครับไอ้กล้วยเพิ่น
เอาควายเพิ่น
ครับเพิ่นฝากให้จับให้
โอ้เพิ่นเปิดราคาไปเท่าใดแล้วครับนี่ โอ้พระท่านโฮ ครับโอ้จะสั่งกับรอเพิ่นมาซะก่อนเนาะรอเพิ่นมาซะก่อนครับผมไปพี่น้องเฮาย่างเลาะไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม ป้าครับพี่น้องเฮาย่างเลาะไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับนี่ว่างหันเพิ่นเจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นเปิดไปหาหมื่นห้าแต่ว่าเจ้าของเพิ่นกำลังติดธุระอยู่เดียวครับบ่าวสุริยาสิย่างไปเบิ่งควายตัวต่อไปนะครับไปครับพี่น้องเฮาย่างเลาะมาทางนี้ครับผม ย่างเลาะมาทางนี้ ย่าอ้าย อ้ายไงสวัสดีครับเป็นจังไดได้มาจากตัวบ่เนี่ย
สองสาม
สองตัวเอาเอาตัวนี้สักก่อนเนาะ ควายแม่สาวตัวแม่นบ่นี่
แม่สาวครับป้าดำนุ่ม
ฟันน้ำนมเนาะ แม่สาวฟันน้ำนมนะครับนี่ควายตัวนี้ความสูงตัวนี้เนาะครับผม
ร้อยสามสิบหกครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกเนาะร้อยสามสิบห้าบวกก้นดีก้นงามแข้งขาดี แข้งขาใหญ่ประกันตำนี้พร้อมเนาะ
ต้องมีให้ครับพ่อ
เออราคาเท่าไหร่ก็ครับผม
เปิดไปสามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้านี่ราคาต่อโอ้ควายสาวงามเนาะประมาณปีกว่าไปเหรอ
ครับประมาณนั้นปีสองปีครับ
ปีสองปีหน้าตาดีเลี้ยงอีบ่โดนก็ได้ท้องได้ผสมได้เนาะ
แมนแมนแข้งขาใหญ่กว่า
ครับควายตัวนี้เปิดราคาไว้ที่
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าต่อรองกันได้เนาะต่อรองกันได้นี่
ครับพ่อ
โน่หน้าตาดีครับพี่น้องนี่หน้าตาดีแข้งขาดีเออบักพร้าวงาม เอานี่ก็แม่นควายเจ้าติ
แมนครับ
เท่าไหร่ล่ะครับควายตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้หมื่นแปดพันห้าครับ
หมื่นแปดพันห้าราคาต่อรองกันได้เนาะ แม่นแม่เฮ้มพูนฮะควายเถือกหนึ่งหมื่นแปดพันห้า ต่อรองได้เนาะต่อรองได้ ราคาหนึ่งหมื่นแปดพันห้าเอาจังสี่ซะฝากเบอร์ซะ
แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าสองสอง
นั่นก็
หนึ่งห้าสองสอง
ศูนย์แปดสองหนึ่งห้าสองสอง
หกศูนย์หก
หกศูนย์หก
ครับพ่อ
จากห้อยทั้งไหนเนาะครับผม
ทั้งยังซุ้มหน่อยครับสีเกียรติ
ย่างทุ่มหน่อยสีเกตเอ้าสวัสดีครับโชคหมาลำรวยเศรษฐีเด้อไปพี่น้องหลังจากบ่าวสุริยาบอกกับพี่กับน้องแล้วแล้วก็เอ่อถามราคาเพิ่นแล้วพี่น้องทดจิตทนใจโทรทักเพิ่นมาเด้อครับโทรทักบ่ท่านนี่ครับผมป้าครับพี่น้องบ่าวสุริยาสิพาเบิ่งขั้วตัวต่อไปครับผม นี่ครับหลังจากเบิ่งควาย ดีๆงามๆแล้วนี่ครับอันนี้บ่าวสุริยาเปิดแล้วครับเปิดตั้งแต่โตแรกครับแต่ว่าอย่างยังไงก็งามอยู่คือเก่านะครับนี่เบิ่งยังไงก็สวยอยู่คือเก่านะครับ งามกับควายตัวนี้ แต่ว่าท้ายแล้วตัดตอนแรกเนาะนี่ท้ายแล้วตัวแรกงามป้าครับพี่น้องเขายางเลาะต่อไปครับผมยางเลาะไปเบิ่งงัวควายข้างในตลาดจะเข้าครับผมนี่พี่น้องโทรติดต่อมาแล้วเด้อครับเพราะว่าบ่าวสุริยาเปิดราคาให้แล้วครับว่างั้นแปดหมื่นห้าว่าติ เอาย้ำไม่ก็นั่นฮะเทียเพิ่นนั่นเบิ่งแล้วจำบ่ได้
แปดหมื่นห้าจ้ะ
เอาแปดหมื่นห้าแล้วเบอร์โทรศัพท์ยังก่อนถึงลูก
ศูนย์เก้าสองเจ็ดแปดสี่สองหนึ่งหนึ่งเก้าจ้ะ
จากห้อยทางฟาร์ม
ขาเจริญฟาร์มร้อยเอ็ด
เจ้าเก้าเจ้าเหนือสวัสดีครับหาแท้พี่น้องเมืองตาตอนแรกๆพี่น้องจำว่าได้เดี๋ยวบ่าวสุริยาก็เลยมาทบทวนให้พี่น้องเบิ่งป้าพี่น้องเฮาย่างเข้าตลาดครับผม ป้าพี่น้องย่างเข้าตลาดจะเข้าเดี๋ยวบ่าวสุริยาพาพี่น้องย่างเข้าตลาด ย่างเลาะมาทางนี้ครับผม <coughs> การซื้อการขายก็ดีครับช่วงนี้เพราะราคาก็บ่แพงเกินไปนะครับถึงจะขยับก็ขยับตัวเล็กและน้อยครับ บ่ได้
ครับสวัสดีครับ
ได้มาจากตัวครับมื่อนี้
สาม
สามสามสี่ตัวตัวเท่าไหร่ครับนี่ถามเนี่ย
ตัวนี้เก้าพันห้าครับ
เก้าพันห้าตัวนั่นเด้
ตัวนี้สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นกว่าสามหมื่นเก้า
ครับผม
แม่นสายยังเหรอ
ตัวนี้อายุสามปีร้อยเจ็ดเส้นครับ
อายุสามปีร้อยเจ็ดเส้น
ผสมได้แล้วครับ
สายเตี้ยสายแค่
เตี้ยแค่เลยครับ
สายเตี้ยแค่ราคา
สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้านี่ผสมได้แล้วบ่
ผสมได้ครับ
ผสมได้เลยครับนี่ครับผม ตัวนี้เท่าไหร่ก็ตัวนี้
ตัวนี้เก้าพันห้าร้อยครับ
เก้าพันห้าร้อย ผู้ใดอยากได้
ตัวนี้ สมบูรณ์ตัวนี้
ผู้ใดอยากได้ไปผสม
ครับผม
บ่มีสูงมันบ่
ว่าสูงก็ดีแล้วครับ
สายเตี้ยสายแค่สาย
แม่นครับ
สายยังก็สายหนึ่งสายเตี้ยสายแค่หนึ่ง
ครับผม
สายย่อเนาะ
ครับผมตัวแม่ก็มีครับตัวแม่ตัวนั้น
นี่ โอตัวแม่ก็มี
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
โอ้ตัวนี้สิ
ครับผม
หนึ่งหมื่น
สองปีกว่าตัวนั้นครับ
กับสองปีกว่าเอามานี่ตัวนี้กับราคาหูแล้วเนาะ
ครับผม
อันนี้เปิดไปสามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าพันครับ
อันนี้เก้าพัน
เก้าพันห้า
ฝากเบอร์สักครับผมบ่นี่
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งเก้าเก้าครับผม
หกหนึ่งเก้าเก้าจากห้อยทั้งใดครับผม
สอนมุกดาหารครับ
เจ้าเก้าเจ้าเดือนเนาะครับเนาะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโทษนะครับป้าครับพี่น้องหลังจากคุยกับพี่กันนอกกับห้อยสอนแล้วป้าสุริยะสิพาพี่น้องไปเบิ่งง้อคุ้ยตัวต่อไปนะครับผมป้าครับพี่น้องเฮา เลาะมาทางนี้ครับผม โอ้คนซื้อคนขายหลายนะครับนี่ไหม คนซื้อก็หลายคนขายก็หลายนะครับ ครับ โอ้ครับเวียดนามก็หลาย <coughs> ซื้อขายหลายครับครับผม ก็มันธรรมดาครับ ราคากับพ่อฟัง กำลังต่อรองกันอยู่ครับนี่นี่คือตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพิ่นกำลังบอกกำลังจ่ากำลังต่อรองกันอยู่ไปครับพี่น้องไปหาเบื้องโตงามนะครับผมครับบ่าวสุริยะมาเห็นควายดอนตัวหนึ่งครับงามงามกับควายตัวนี้นะครับผม ลูกหลาวัดดีลูกหลา ได้มาจากตัวครับลุงมานี่ ตัวเดียว <coughs> ควายดอนงามตัวควายตัวนี้ควายแม่ควายผู้ครับผม ตัวแม่นะครับหน้าตาดีแข้งขาดี ความสูงฮอดบ่ร้อยสามสิบห้าฮอดบ่
ก็จ้ะ
ประมาณร้อยสามสามเนาะ ครับ เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
ไปสองหมื่นสองจ้ะ
สองหมื่นสองราคานี่ผู้ใดสนจิตสนใจโทรทักได้เนาะ เออโทรทักกันได้นี่ครับควายดีควายงามควายดอนลูกสาวย่างดีลูกสาวยังก็เหรอ
สาวมังกรขาวจ้ะ
ลูกสาวมังกรขาวครับนี่หน้าตาดีสาวน้อยหัวตั้งแต่ปีเศษๆเนาะ ท่านถ้าท่านฮอดปีไป โอ้แปดเก้าเดือนเนี่ยประมาณเก้าเดือนนะครับนี่ราคาต่อรองกันเนี่ยสองหมื่นสองเนาะฝากเบอร์สักครับวันนี้
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกแปดสี่
หกแปดสี่
สี่สองสี่เก้า
สี่สองสี่เก้าจากห้อยทั้งไหนครับผม
หัวเก๋จ้ะ
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมสวัสดีครับส่งส่งกันมานะครับเด้อป้าครับพี่น้องเฮาย่างเลาะไปเบื้องโตต่อไปครับนี่ครับพี่น้องผู้ใดสนจิตสนใจโทรทักตามเบอร์โทรศัพท์เพิ่นบอกมาเลยนะครับเด้อป้าครับพี่น้องเฮาย่างเลาะไปทางนี้ครับผมหลังจากออกจากคุ้ยดอนเหลียวบ่าวสุริยะสิย่างไปเลาะทางโตนี่นะครับผม โอ้ครับ นี่ เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ครับเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิย่างเบื้องคนนี่รูปล้อนี่ครับ หน้าตารูปล้อดีอยู่ครับเดี๋ยวย่างไปเบื้องทางนี้กันครับผม นี่ครับ ควายจะดิพ่อใหญ่
ครับ
เปิดไปเท่าไหร่ราคาเนี่ย
ราคาผมลดลงมาแล้วอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่สองหมื่นห้า
โอ้ราคาว่ารถมาให้แล้วสองหมื่นห้า
ครับ
คัน
ห้องมันแต่ว่าผมห้องสามหมื่น
อยากได้ก็ต่อ เอออยากได้ก็ต่อรองเอาเลยเหลือสองหมื่นห้า
ครับ
ผู้ใดอยากได้ก็ต่อรองเอาเนาะ นี่ครับควายเถือกดี
ที่ว่าก็ลงได้สำนั้น
รถได้สำนันนั่นบ่เออรถไปต่อไปบ่อีก
ทุนมันดูหัน
ครับผม เอาจำเบอร์เจ้าของได้บ่พอ
นะ
เบอร์
เบอร์
เออเบอร์หยังก็ ศูนย์หยัง เอาเบิ่งก็ได้เป็นยังไงจำได้บ่ก็สิถามเล่าโพดเบอร์ของเราโลด เออนี่
เบอร์เบอร์โทร
อืม เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดสอง ห้าสองสามสามสามเก้าสี่เก้าอ่ะใจพอทั้งไหนพอ สวัสดีครับผมสวัสดีครับป้าครับพี่น้องเฮาหลังจากคุยกันพอแล้วไปย่างเราไปบุ้งขั้วตัวต่อไปครับผมป้าพี่น้องเฮาย่างเรามาทางนี้ครับผม ย่างมาเลาะเบิ่งตัวดีๆงาม ไม่พ่อใหญ่สวัสดีพ่อใหญ่ <coughs> เป็นจังไดได้มาจากตัวมันนี่
สองสามตัวเดียวตัวเดียว
เอ้าเอ้าขายแล้วตินี่
แต่ว่าได้ราคากัน
เอ้า บ่ได้ราคากันแต่ว่าเขาฉีดแล้ว
ครับ
ราคาบ่ได้เจ้าเสียเอาเท่าใดคือว่าบ่ได้ราคากัน
สามหมื่นสองพัน
เขาเสียเอาสามหมื่นสองพันแต่เขาให้
ครับ สามหมื่น
สามหมื่นซื่อ
ครับ
มันบ่ถึกใจเฮาเนาะ
ครับ
เฮาก็เลยสิอยากได้จักสามหมื่นสองแม่นบ่ แต่ว่าบัดนี้ตัวนี้ตัวนี้พอสิขายเท่าใดก่อนนี่
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองผู้ใดอยากได้มาเอา
ครับ
แยกลูกไปแล้วบ่
แยกแล้วครับ
แยกลูกไปเรียบร้อยแล้วครับควายตัวนี้ แต่ว่าเวียดนามฉีดสเปรย์เรียบร้อยแต่ว่าราคาบ่ได้กันก็เลยบ่ขายเนาะ ความสูงประมาณร้อยสี่สิบเนาะพอเนาะประมาณร้อยสี่สิบ เปิดราคาไปบอกไงว่าสิเอาสามหมื่นสองเวียดนามให้แล้วสามหมื่น ก็เลยบ่ทันเอาเจ้าอยู่ทางไหนพอ อาสามารถฝากเบอร์ซะเบอร์ยังพอ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
ห้าศูนย์ห้าสอง
ห้าศูนย์ห้าสองใจอีพอซื้อว่าหยังครับพ่อ
เก้าสี่
โอ้เก้าสี่สิ
เออเก้าสี่
เอาบอกไม่กันนะพ่อ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าสอง
ห้าสอง
เก้าสี่
เก้าสี่
ครับ
จบไปป่ะนี่
จบ
จบแล้วนะอ่ะสวัสดีพ่อสวัสดีครับโอ้ยพ่อว่าดีไหมนี่มาหาไอ้พ่อเรื่องอาสามารถเห็นบ่
ครับ สวัสดีสวัสดีครับ อาตมาพรพร
นี่ราคาเนี่ยครับ พอวันอาสามารถนะครับเปิดมาราคาสามหมื่นสองเขาให้แล้วสามหมื่นเลยบ่ขายเนาะ ป้าครับพี่น้องเฮาย่างไปเบิ่งงัวควายตัวต่อไปครับ